ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผม ฟ้าขาวดาวสุนทร ก็ได้เอางัวออกล่ามคือเก่าพี่น้องเลย มื้อนี้ก็แดดแจ๊แดดแจ่มแต่เช้าพี่น้อง เป็น คล้ายๆ คุนัวนิดนึงครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นแดดอยู่แต่ว่าแดดเป็นคุนัว คล้ายๆคือหมอกคือควันไฟเป็นสันพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงสายๆจังหน่อยพี่น้อง เอางัวออกล่ามอีกคือเก่า ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องอยู่ตามไร่ตามนาเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามห้วยตามสวนกันแนวนี้ล่ะชีวิตชาวนาบ้านนอกบ้านนาเฮา ตื่นมาก็บ่มีหยังพี่น้อง นอกจากลงฮั้วลงสวน ลงไร่ลงนาเท่านั้นพี่น้อง เอางัวออกล่ามเท่านั้นล่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดนำไร่นำนาดูแล สวน ดูแลไร่มัน อ่าเบิ่งสถานที่นำไร่นำนา เท่านั้นล่ะพี่น้องชีวิตชาวนาเฮา หากินหาอยาก พี่น้อง เมื่อคืนนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ฮ้องพึ่งพึ่งคิดว่ามันสิตกกับมิดไปอีกพี่น้องเอ้ย อืม ว่าฝนจะตกมันก็บ่ตก เอาทั้งเอาทั้งฮ้อนเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง นอนลำบากพัดลมเปิดอยู่เบิดคืน จังพอนอนได้เนาะพี่น้อง ก็ลงมาฮั้วมาสวนคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวัน ก็มานอนอยู่นำไร่นำนานี่ล่ะ เบิ่งงัวเบิ่ง เครื่องปลูกเครื่องฝังนำฮั้วนำสวนเฮานี่ล่ะบ่ได้ มีหยังมากมายดอก คนชาวไร่ชาวนาก็อยู่กันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หากินหาอยาก กินปูกินหอยไป ต้นกล้วยต้นพร้าวกับ ฝนตกลงมาพอกระเทินพี่น้องบ่พอสิ สูงเย็นคักพอปานใด ก็ก็ไคกลัวบ่ตกจักหน่อยพี่น้อง ก็เขียวขึ้นมาแหน่จักหน่อย แต่ว่าต้นพร้าวนี่ล่ะตัวสำคัญพี่น้อง ต้นนี้มันสิตายบ่หรือแนวใดแล้วนี่ มันเพลี้ยกินมัน ต้นพร้าวนี่ก็ได้ มันเป็นบ่งามๆอยู่เป็นใบตายใบแห้งพี่น้อง มีวิธีใดนอสิแก้ ต้นพร้าวนี่พี่น้อง ครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ จึงมาพบพ้อกับฟ้าขาว ใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปสวัสดีครับ